สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่โรบินสันเนาะวันนี้ได้มาที่โรบินสันเขาจะมีตลาดนัดบอนสีเนาะ วันนี้มาเจอร้านน้องอินการ์เด้นนะคะอินการ์เด้น นี่นะคะเบอร์โทร มีบอนสีสวยๆหลายต้นเลยนะคะ
ถามได้ค่ะ มงคลทรัพย์ค่ะ
ต้นนี้แดงๆนี่
มงคลทรัพย์
มีต้นเล็กเขาไหมนี่
ไหน อ๋อต้นนี้อันนี้ธาตุบางแก้วค่ะ
ต้นนี้ เอ้าธาตุบางแก้วทำไมสีเขียว
ใช่
นี่สีเขียวเนาะ
เดี๋ยวขายของก่อนนี่มงคลทรัพย์ตัว
อ่ะ
ใบจะเงาเงา
นี่ธาตุบางแก้วเนาะ
สายหวาน
ธาตุบางแก้วมีต้นเล็กนะคะ
เอาไปเป็น
อันนี้ต้นเล็กธาตุบางแก้วไหมด้านหลัง
อันไม่ค่ะอันนั้นมันเป็นพวกธรรมดาเลย
อ๋อ เขามีต้นเล็กไหม
ยังกำลังจะผ่า
กำลังจะผ่าเนาะ
ใช่ค่ะ จะไปผ่าแล้วเนี่ย
ต้นนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ศิลาเพชรค่ะ
อ๋อศิลาเพชรโอ้ทำไมพื้นเขียวเนาะพี่เคยเห็นแต่พื้นแดง
ให้แล้วนะ อสงไขย1,600ค่ะ
นี่มี อสงไขยต้นนี้1,600เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โตแล้วนั่นเนี่ย มีกี่ต้นเอ่ย
มีต้นเล็กต้นเดียวค่ะ
ต้นเดียวเนาะ 1,600
ใช่ค่ะ ก็มีต้นใหญ่
เมื่อก่อนราคาแรงมากเลย
ใช่
ตอนนี้โอ้โห1,600นี่ยังสวยเลยนะ
ค่ะจับ
ป้าย สวย <laughs> อันนี้
อันนี้นางฟ้าจำแลงใช่ค่ะ
หลุดใช่ไหมนี่ ผ่าหลุด ดูอัปสร อัปสรนี่ต้น เลี้ยงไว้เป็นต้นแม่ใช่ไหม
ต้น ใช่ค่ะต้นแม่ อับสรต้นเล็กก็มีเหลือต้นเดียว
อ๋อต้นเท่าไหร่นี่
ต้นนี้590ค่ะ
โอ้โหไม่แพงเลยนะนี่590เหลือต้นเดียวแล้วเนาะ
อับสร ค่ะ
แล้วพรหมพิมานล่ะ
พรหมพิมาน690ค่ะ
690โอ้ต้นโตแล้ว ใช่รุ่นที่ผ่าตอนนั้นไหมนี่
ใช่ค่ะแต่ว่ากำลังโต
โอ้ทำไมโตเร็วจัง ของพี่ <laughs> ยังไม่ถึงเลย ดินดีเนาะ
ค่ะ
ต้นนี้ อันนี้ปล่อยไหม
ปล่อยค่ะ
อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยต้นอะไรนะ
1,650ค่ะ
1,650
รวมส่งให้ด้วยนะคะ
มีกี่ต้น
มี มีอีกอยู่ค่ะอยู่บ้านสามประมาณ 6ต้น
อยู่บ้านมีเนาะ 6 ต้น 1,000เท่าไหร่นะเมื่อกี้
1,650
1,650 ดู
ค่ะ 5-6 เดือนแล้วน่าจะพร้อมผ่าแล้วนะคะ
สวยนะ สวยเนาะ เบอร์โทรนะคะที่ถ่ายเมื่อกี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ
ค่ะ
สนใจเนาะก็โทรสอบถามส่งพัสดุเนาะ
ส่งพัสดุค่ะ
อันนี้ค่าส่งต่างหากไหม
ไม่อันนี้รวม
รวมเลยใช่ไหมที่ราคาเนาะ
คิดรวมส่งให้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคโอ้ มีต้นไม้เทพๆต้นไม้แรหลายต้นเลยชายชนอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ชายชน450รวมส่งค่ะ
ที่ป้ายแล้วใช่ไหม
ป้ายแล้ว
อ๋อมีเยอะไหมนี่ที่บ้านนะ
ป้ายสวยๆนี่มีต้นนี้ต้นเดียวละ
มีต้นเดียวอู้
<laughs> นอกนั้นยังไม่มาเลยหลุดป้ายเยอะมากใช่
อสงไขยก็
450
เหลือต้นเดียว
ใช่
ใครสนใจรีบมานะคะงานเขามี
ถึงวันที่5
วันที่3ถึงวันที่5เนาะ เราอยู่เย็นไหมนี่ ห้าง
ค่ำอยู่นะคะ
เหรอ
น่าจะจนกว่าห้างปิดเลยช่วงค่ำนี้จะมีคนเยอะ
เดี๋ยวพี่เห็นแวบๆต้นนี้ นี่ เม็ดแดง
อันนี้สุรพล เห็นกระสอบ
ๆนี่
อ๋อ
เขียวๆอ๋อ
อันนี้เกษตรศาสตร์ค่ะ
เขาจะมีเปลี่ยนใบไหมมีป้ายมีอะไรไหม
ก็จะออกนี่จะออกแดงๆแบบนี้แต่ว่าพื้นจะเป็นเขียวเข้มตัวนี้พื้นมันจะเป็นสีขาวนะแต่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้ม
อ๋อ อันนี้ขุมทองหรือสตอ
อันนี้เป็นมงกุฎเพชรค่ะ
อ้าวบ่
ใช่ค่ะ
โอ้มงกุฎเพชรก็หลายหน้าเลย อันนี้ล่ะ
มิ่งมหามงคล
ต้นเท่าไหร่เอ่ย
290ค่ะรวมส่ง
โอ้ต้นโตแล้วนะคะ
ค่ะ
290เนาะใครสนใจก็โทรมาเบอร์ อินการ์เด้นนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ นี่ค่ะสอบถามราคาเลยนะคะมี
อันนี้ราคาพิเศษให้สำหรับช่องพี่นีเลยนะคะ
หลายต้นอยู่ ช่องมานี่สตอรี่นะคะใครโทรเข้ามา
ค่ะ
มีต้นอะไรบ้างนะ
อันนี้ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามอยู่ที่เท่าไหร่
อันนี้290เหมือนกันค่ะรวมส่ง
โหต้นสูงแล้วนะคะสูงเป็นฟุตแล้วมั้งนี่เนาะ
ไม้บรรทัดหนึ่งอะค่ะ
ฟุตหนึ่งละ ความสวยเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูสนใจต้นไหนมีไก่ด้วยใช่ไหมนี่ไก่อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะอันนี้ไก่ฝรั่ง
ไก่ฝรั่งต้นเท่าไหร่เอ่ย
290เหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้ราคาจับต้องได้เทพอักษรานี่ต้นเท่าไหร่
เทพอักษรา 990
โอ้ยต้นนี้ โอ้โหนะคะสวยเลย ไหนใบล่าสุดของเขา
โตกว่านี้ราคาแพงกว่านี้นะคะ
ใช่ โอ้โห ใบนี้สวยเลย มีอยู่2ต้นเนาะ
ค่ะ
ลองโทรมานะคะสวยต้นโตแล้วนะคะ
ค่ะ
พรหมพิมานก็ หลายต้นสวย สนใจก็โทรมาเลย ส่งพัสดุถึงที่ทุกที่เนาะ
ค่ะทั่วประเทศไทย
ทั่วไทยเลย มี หลากหลายใครสนใจโทรเข้ามาเลย นอกจากนี้ก็ยังมีอยู่ไหมต้นเล็ก
ต้นอันนี้คือเอามาหมดแล้วค่ะที่พร้อมขายฟอร์มสวยๆคัดมาให้แล้ว
พร้อมขายใช่ไหม นอกนั้นก็ยังมีเล็กใช่ไหม
ค่ะ
เนาะใครสนใจร้าน น้องอินการ์เด้นเนาะ ดูอสงไขยใบแม่เขา นี่
เอ้า
ตามสบายเลยนะ นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ